สำคัญมากๆเลยความเป็นระเบียบเรียบร้อยที่เยอรมันนะคะ ช่องแหม่มกะปิ Channel Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ก็มาเจอกันกับแหม่มอีกแล้วนะคะ วันนี้แหม่มจะมาแชร์ สิบ ข้อที่ควรรู้เมื่อคุณอยู่เยอรมันนะคะ หลายๆคนที่อยู่ที่นี่ก็คงจะรู้แล้วนะคะ แหม่มมาแนะนำคนที่ยังไม่รู้ หรือคนที่ต้องการจะรู้นะคะ หรือถ้าใครมีความรู้อะไรเพิ่มเติมจากที่แหม่มพูดไปก็ยินดีมากๆเลยนะคะ เขียนคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันเข้ามาได้นะคะทุกคน เดี๋ยวไปฟังกันนะคะว่า สิบ ข้อที่ควรรู้เมื่อคุณอยู่เยอรมันมีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ทุกคนสำคัญมากๆเลยนะคะ เมื่อเราเริ่มพูดภาษาเยอรมันได้นะคะ บางทีเราก็ยังไม่รู้ว่าคนเยอรมันให้ความสำคัญกับสิ่งนี้นะคะ คือคำว่าคุณหรือคำว่าเธอนะคะ ถ้ากับคนที่เราสนิทมากๆนะคะ เป็นเพื่อนกันหรือคนในครอบครัวนะคะ เราก็จะใช้คำว่าเธอได้กับทุกคนในบ้านนะคะ แต่คำว่าคุณเราจะใช้กับคนที่ไม่สนิทกับเจ้านายกับเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทหรือกับคนข้างบ้านคนที่ไม่สนิทนะคะ ห้ามไปใช้ดูกับเขานะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ชอบ คนเยอรมันเนี่ยจะชอบ ความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีการเว้นระยะห่างกันพอสมควรนะคะ ถ้าคนที่ไม่สนิทกันเนี่ยก็ต้อง ซีนะคะ ก็คือภาษาไทยก็คุณนะคะ คุณจะไปไหน คุณมาหาใคร คุณทำอะไรประมาณนี้นะคะ ภาษาเยอรมันก็ประมาณว่า Wo gehst du hin? เธอจะไปไหนหรอ เออเราก็คนในบ้านนะ Wo gehst du hin? Was machst du? Du du ก็คือเธอนะคะ หรือถ้าคนที่ไม่สนิทกันนะคะ แต่เรารู้จักกัน เช่นเพื่อนบ้านนะคะ เราแค่รู้จักกันว่าเป็นเพื่อนบ้าน แต่ก็ไม่ได้สนิทกัน เราก็ไม่ไปใช้ดูหรือว่าเธอกับเขานะคะ เราก็ถามว่า Wo gehen Sie hin? Was machen Sie? นะคะ ก็คือคำว่าคุณ ข้อนี้คนเยอรมันให้ความสำคัญมากๆนะคะ ก็ควรจะจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ ไม่รู้จักไม่สนิทก็ใช้ Sie สนิทมากรู้จักมากก็คือดูนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะ คำนี้เห็นหลายคนก็อาจจะสับสนนะคะ คลินิก คลินิกก็คือโรงพยาบาลนะคะ ที่เยอรมันเนี่ย Krankenhaus หรือว่าคลินิก คือโรงพยาบาลเลยนะคะ โรงพยาบาลใหญ่ๆเลย คลินิกที่นี่เราเรียกว่า Arztpraxis นะคะ หรือว่าเราไปหาหมอบ้านหมอประจำตัว เราก็ Ich gehe zum Arzt Ich gehe zum Hausarzt นะคะ Arztpraxis Praxis ก็คือเป็นคลินิกในภาษาไทยนะคะ อย่าไปบอกสามีหรือว่าแฟนว่า โอ้ยฉันรู้สึกไม่สบายอ่ะ พาฉันไปคลินิกหน่อยสิ เดี๋ยวเขาจะตกใจว่า อุ๊ยทำไมจะต้องไปโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็การจะไปโรงพยาบาลที่นี่ก็ต้องมีใบส่งตัวจากหมอประจำตัวและหมอบ้านของเราไม่ใช่เดินดุ่มๆเข้าไปเลยเหมือนแถวบ้านเรานะคะ และข้อต่อไปข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามนะคะบ้านหมอที่นี่นะคะ หรือคลินิกหมอในภาษาไทยที่เราเรียกกันนะคะ จะปิดทุกๆวันพุธนะคะ ทุกคนส่วนมากเลยนะคะ วันพุธก็จะปิด ถ้าเขาเปิดนะคะ ก็จะเปิดตอนเช้าไม่น่าจะเกินสัก สิบเอ็ดโมงนะคะ ส่วนมากก็ปิด ถ้าใครจะไปหาหมอหรือนัดหมอก็ควรจะรู้ข้อนี้ไว้นะคะ ว่าวันพุธเขาปิดนะ และร้านขายยาบางร้านก็ปิดวันพุธด้วยนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงปิดกันวันพุธ แต่ก็นี่คือเยอรมันค่ะ เราไปดูข้อต่อไปข้อที่สี่กันเลยนะคะ ข้อที่สี่สำคัญมากๆนะคะ บางคนก็ยังไม่รู้นะคะ ถึงแม้ว่ามาอยู่นานแล้วก็อาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะตำรวจที่นี่คือหนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ ทุกคนจดเอาไว้เลย แปะเอาไว้เลยในครัวห้องนอนหรือตรงไหนของบ้านที่เห็นชัดๆ หรือที่โทรศัพท์บ้านวางอยู่ก็แปะเอาไว้เลยนะคะ ตำรวจนะคะ เรียกว่า Polizei นะคะ เบอร์ของ Polizei ก็คือหนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ จดเอาไว้เลยนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ห้านะคะ เบอร์ของรถดับเพลิง หรือว่าหน่วยงานดับเพลิงนะคะ เป็นเบอร์หนึ่งหนึ่งสองนะคะ ดับเพลิงที่นี่ก็คือ Feuerwehr นะคะ Feuerwehr เบอร์หนึ่งหนึ่งสอง และเบอร์นี้ก็ยังใช้ได้กับ Rettungsdienst นะคะ ก็คือรถพยาบาลหรือว่าเรียกหมอฉุกเฉินอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เบอร์เดียวกันคือหนึ่งหนึ่งสองนะคะ มีปัญหาทุบตีกันหรือคนข้างบ้าน เอ่อ เสียงดังโหวกเวกโวยวายมีปัญหาอะไรกัน ซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้นะคะ เราก็แจ้งหนึ่งหนึ่งสองหรือว่าหนึ่งหนึ่งศูนย์ได้นะคะ สองเบอร์นี้แจ้งได้เหมือนกันค่ะ ข้อต่อไปข้อที่หกค่ะ สำคัญมากๆเลยนะคะ ข้อนี้แหม่มเห็นที่เมืองไทยนี่โอ้โหอันตรายมากเลย เพราะว่าแหม่มไปเจอมากับตัวเองแล้วนะคะ ที่เมืองไทยคือทางม้าลายนะคะ ทุกคน ทางม้าลายที่เยอรมันนี่นะคะ คนเดินถนนคนข้ามทางม้าลายจะได้ไปก่อนเสมอนะคะ รถทุกคันจะต้องหยุดรอให้คนเดินข้าม และคนที่ข้ามทางม้าลายก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งต้องรีบนะคะ เดินปกติ เดินตามสบาย เดินแบบไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องตกกระใจนะคะ เพราะว่าที่นี่ทางม้าลายเนี่ยรถต้องจอดรอเสมอเลยนะคะ สำคัญมากๆ ข้อต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ ที่เจ็ดนะคะ เวลาเราโทรหาใครที่เยอรมันเนี่ยนะคะ เราต้องเป็นคนบอกชื่อเขาก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าโทรไปแล้ว ฮัลโหล นั่นใครพูดอะ ไม่ได้นะคะ ที่เยอรมันเนี่ย ถ้าเราเป็นคนโทรไป เราก็ต้องบอกชื่อเรานะคะ และคนเยอรมันส่วนมากก็จะบอกเป็นนามสกุลนะคะ ไม่ได้บอกชื่อว่า ฮัลโหล นี่แหม่มนะ อ่า เขาก็จะบอกว่า แหม่มกะปิ สวัสดีค่ะ ฉันขอสายคนนั้นคนนี้หน่อยค่ะ แหม่มกะปิ Hallo guten Tag ich hätte gerne mit Frau bla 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 sprechen หรืออะไรประมาณนี้นะคะ บอกชื่อเราก่อน คือบอกนามสกุลเราก็ได้ บอกชื่อเราก็ได้ แต่เราต้องบอกก่อน ไม่ใช่ให้ฝ่ายที่รับสายเป็นคนบอกนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่แปด ข้อที่แปดนะคะ เรื่องขยะที่เยอรมันนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ ต้องแยกขยะค่ะ ทุกบ้านก็จะแยกขยะนะคะ แยกพลาสติก แยกกระดาษ แยกหลอดไฟ แยกแบตเตอรี่ แยกเศษอาหารนะคะ แต่ละถังก็แต่ละแบบนะคะ ถังพลาสติกก็ใส่แต่พลาสติก ถังกระดาษก็ใส่แต่กระดาษ ถังเศษอาหารก็จะใส่พวกเศษอาหารของสดใบไม้ดอกไม้อะไรพวกนี้นะคะ ส่วนแบตเตอรี่นะคะ ก็ห้ามไปใส่ปนกันกับพวกนี้ แบตเตอรี่เราเอาไปทิ้งตามจุดต่างๆนะคะ เช่นตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เขาก็จะมีกล่องรับแบตเตอรี่ไว้เกือบเกือบทุกซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะคะ ทุกคนเขาจะมีอยู่ด้านหน้าข้างๆแคชเชียร์สังเกตดูนะคะ เขาจะเขียนเอาไว้ชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นกล่องหรือว่าเป็นโต๊ะนะคะ แล้วก็มีช่องใส่แบตเตอรี่ลงไปนะคะ เราก็เอาไปหยอดตรงนั้นได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปถามใครนะคะ ทุกคน และเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าโต๊ะตู้เตียงเป็นไม้เป็นอะไรต่างๆ นี่ก็ต้องแยกทิ้งต่างหากเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นบ้านแหม่มเนี่ยเราต้องขนไปทิ้งเองนะคะ ที่ศูนย์รับนะคะ แหม่มไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ เทศบาลหรอ ที่เทศบาลหรือเปล่า แล้วครั้งหนึ่งนะคะ แหม่มได้พังตู้เตียงนะคะ แล้วก็เอาไปทิ้ง ทีนี้พวกน็อตต่างๆเนี่ยเขายังติดอยู่ที่ไม้นะคะ แหม่มก็โดนดุนะคะ แบบนั้นก็ไปทิ้งไม่ได้นะคะ เราต้องไขน็อตเอาตะปูเอาอะไรทุกอย่างออกหมดให้สะอาดเลยนะคะ ก็จะเอาไม้ไปทิ้งที่ช่องไม้ส่วนตะปูหรือว่าน็อตอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีที่ทิ้งแยกอีกต่างหากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาเป็นแผ่นกระดานไปหรือว่าฝาตู้หรืออะไรที่มันยังมีน็อตมีตะปูอยู่แบบนั้นก็ไม่ได้นะคะ เราต้องแยกออกจากกันก่อนนะคะสำคัญมากๆเลยความเป็นระเบียบเรียบร้อยที่เยอรมันนะคะ ข้อต่อไปข้อที่เก้าค่ะ ข้อที่เก้าก็สำคัญอีกมากๆเช่นเคยนะคะ คนเยอรมันให้ความสำคัญกับการตรงต่อเวลามากๆเลยนะคะ นัดใครต้องตรงต่อเวลานะคะ อย่าไปสายหรือห้ามไปสาย ไปก่อน ห้า นาที สิบ นาทีได้แต่ไม่ไปสายนะคะ ข้อนี้แหม่มก็ซึมซับความเป็นเยอรมันมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้าใครนัดแหม่มนะ มาสาย ห้า นาที สิบ นาทีนี่แหม่มรู้สึกยิ้มไม่ออกแล้วนะคะ หรือบางทีก็หนีกลับบ้านไปเลยนะคะ จะไม่รอนะคะ แหม่มเป็นคนที่ตรงเวลามากๆเลยนะคะ แล้วก็จะไปก่อนเวลาด้วยทุกครั้ง ถ้าเกิดว่านัดใครนะคะ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ทุกคนถ้ามาอยู่เยอรมันแล้วต้องตรงต่อเวลาไม่ว่าจะนัดหมอนัดเพื่อนหรือที่ไหนหรือยิ่งที่ทำงานเนี่ยยิ่งต้องตรงเวลาให้มากๆเลยนะคะ ข้อที่สิบ น้ำก๊อกที่นี่ดื่มได้นะคะ ทุกคนน้ำก๊อกที่ดื่มไม่ได้เขาก็จะเขียนป้ายบอกเอาไว้ชัดเจนนะคะ และส่วนมากน้ำก๊อกที่บ้านของเราเนี่ยดื่มได้นะคะ เรามีหนังสือนะคะที่เขาบอกว่าน้ำที่นี่สะอาดมากๆ แล้วก็สะอาดจริงๆนะคะ รู้ไหมคะค่าน้ำที่นี่เนี่ยน้ำที่เราใช้เนี่ยไม่แพงเท่ากับน้ำที่เราทิ้งนะคะ ทุกคนน้ำทิ้งเนี่ยเราจ่ายแพงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเอาไปบำบัดน้ำเสีย ซึ่งหลายกระบวนการมากๆเลยนะคะ เพื่อให้น้ำของเขาสะอาดเนาะ การใช้น้ำของเราที่นี่เราประหยัดน้ำไม่ใช่ว่าค่าน้ำที่เราใช้มันแพงนะคะ แต่เราประหยัดน้ำเพราะว่าค่าน้ำที่เราทิ้งไปเนี่ยมันแพงค่ะทุกคน และก็นี่ทั้งหมด สิบ ข้อที่ควรรู้เมื่อคุณมาอยู่เยอรมันนะคะ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับคนที่มาอยู่นานแล้วรู้ทุกข้อแล้วก็ผ่านไปได้นะคะ หรือมีไอเดียที่จะเพิ่มเติมให้แหม่มหรือแก้ไข ในสิ่งที่แหม่มพูดไม่ถูกหรือว่าไม่ตรงก็ยินดีมากๆเลยนะคะทุกคน ก็หวังว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกติดตามแล้วก็ทุกแชร์ที่กดให้แหม่มนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ รักษาสุขภาพนะคะทุกคน Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องแหม่มกะปิด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ